สวัสดีจ้ามานี่มากินข้าวรอบเด้อ ขนมจีนขนมจีนหิว ว่าจานใหญ่ดอกจานน้อยๆ ว่ามีเส้นข้าวปุ้นพี่น้อง เอาเส้นนั้น เอาเส้นย่ำไหมเส้นเส้นร่อนไหม ลองมันก็มันจะคือขนมจีนบ่ แซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง แก้ขัดได้อยู่ ซื้อเส้นน้ำจีนแห้งมาก มันเบิด ตอนนี้คือหิวข้าวรอบดึก นี่แต่เส้นร่อน <laughs> น้ำยาขนมจีน โอเคอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่ แก้ขัดได้อยู่เส้นร่อน คันผู้ใดบ่มีเส้นขนมจีนอย่าลืมเด้อ เส้นร่อนก็แก้ขัดได้ กินแหนมน้ำกัน เที่ยแรกลองเบิ่ง เส้นขนมจีนบ่มีเฮ็ดน้ำยาแล้วก็ ห่วยมันอยากกินเฮ็ดไหนมีแต่เส้นร่อนกับเส้นร่อนเท่านั้น แซ่บอยู่พี่น้องลืมถั่วงอกเอาถั่วงอกใส่ก่อน ถั่วงอกก็อวบกรอบขาวๆแซ่บๆ ถั่วงอกเฮ็ดเอง สามมื้อมื้อที่สี่ได้กิน เบิ่ง อวบคักบ่ ถั่วงอก เฮ็ดกินเอง ปลอดสารพิษ ร้านอาหารมาทันได้เปิด ให้ร้านอาหารเปิดก็เฮ็ดไปขายร้านอาหารพระเจ้านำ ร้านมาทันเปิดก็ไปเฮ็ดกินเองไปเรื่อยๆซะก่อน เขาท่าพี่น้องเขาท่า เส้นน้ำจีนบ่มีเอาเส้นร่อนแทน <laughs> รู้จักพริกแพง ผักมีหลายอยู่ลืม เตรียมบ่ได้ กินซ้ำอยู่สักก่อน มันยังต้องทาไหม มือบ่ได้เตรียมไว้แบบด่วนๆคือว่าจะมาอัดให้เบิ่งเลยนะ <laughs> เอาง่ายๆสบายๆเนี่ยพี่น้อง ต้องเลิศเลอ perfect หยังดอกแต่แซ่บคือเก่าละ ใส่หูฟังกันเนี่ยสิเสียงกินแซ่บนำ โซ มันก็บ่ได้ยากเด้ล่ะเนาะพี่น้องขนมจีนบ่มีก็เส้นร่อนเอาโลดนำมันไปละ หอมๆ อันนั้นก็แค่นี้พี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้สาวกาฬสินธุ์นำในเด้อค่ะเด้อเฮาเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ